อิมูราเซซามินแคป นวัตกรรมวิทยาศาสตร์ระดับโมเลกุลของไทยก้าวไกลสู่สากล สิทธิบัตรทั่วโลกเพียงหนึ่งเดียว มหัศจรรย์สารเซซามินจากงาดำ เพิ่มมวลกระดูก ดูแลข้อเสื่อมและกระดูกพรุน ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ปกป้องไตและเซลล์ประสาท อิมูราเซซามินแคป สิทธิบัตรทั่วโลกเพียงหนึ่งเดียว
กลับมาพบกันในช่วงที่สองนะครับของรายการขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงนะครับณขณะนี้นะครับเรากำลังพูดถึงเรื่องของความเชื่อครับที่สามารถทำให้เรานะครับไปสู่ความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวนะครับผมกำลังนั่งอยู่กับท่านดรกัมปนาทบุราศรีนะครับท่านอาจารย์ครับเมื่อกี้เรานั่งคุยกันถึงสองเรื่องนะครับเรื่องของความเชื่อคือเชื่อเรื่องของตัวเองครับว่าจะต้องทำได้
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับอันที่สองก็คือเรื่องของอาชีพที่เรากำลังทำอยู่นี้นะครับในส่วนของความเชื่อข้อที่สามนะครับอาจารย์ครับมีที่เราต้องเชื่อมีอะไรบ้างครับ
อาชีพ ความเชื่อในข้อที่สามเนี่ยจะมีผลต่อการทำให้เราเนี่ยหนักแน่น
ครับ
ต่อต่อทุกปัญหาและอุปสรรคเลยครับ คือเราเชื่อในองค์กรของเรา
ครับ
นะครับ เราเชื่อว่าบริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทซึ่งดีที่สุดแล้ว
อื ม
เป็นบริษัทที่เราเลือกแล้วดีที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเป็นบริษัทซึ่งมีความพร้อมสมบูรณ์เนี่ยครบถ้วนนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ว่างั้นเถอะนะครับ
อืม ครับ
เมื่อเรามีความเชื่อแบบนี้นะครับ เราก็จะปลูกฝังความเชื่อแบบนี้เนี่ยนะครับออกไปสู่องค์กรนะครับ ทีมงาน
ครับ
นะครับ แล้วก็สู่ลูกค้าจนเกิดความเชื่อมั่น
อืม
เมื่อเราเชื่อว่าบริษัทแห่งนี้เป็นบริษัทที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยเราจะมีความมั่นคงในจิตใจ
ครับ
ไม่วอกแวกว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ
ใครจะพูดยังไงเราก็หนักแน่นนะครับ ต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันจะรุมเร้าเข้ามา
อืม ครับ
ระหว่างที่เดินทางไปสู่ความสำเร็จนะครับ การเดินทางไปสู่ความสำเร็จเนี่ยมันใช้เวลา
ครับ
นะครับ เหมือนการปลูกต้นไม้นะครับ ต้องใช้เวลา
อืม
ความสำเร็จก็มีเวลาของความสำเร็จ
ครับ
นะครับ อยู่ๆแยกความสำเร็จเกิดขึ้นในข้ามคืนนะครับ ข้ามวันเนี่ยมันยังเป็นไปไม่ได้
ครับ
ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่มันคือวิทยาศาสตร์และเป็นความจริง
ไม่ใช่ฟลุกนะฮะ ใช่ครับ
นะครับ การทำธุรกิจขายตรงให้ประสบความสำเร็จมันต้องเรียกว่านับหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
อืม
คุณต้องเข้าใจ เรียกว่าในส่วนของการสร้างความสำเร็จในอาชีพนี้ให้ชัดเจน
ครับ
องค์กรเนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนกับยานพาหนะ นะครับถ้าเราเชื่อว่ายานลำนี้เนี่ยสามารถทะยานนะครับไปสู่ความฝันของเราได้
อืม สมรรถนะดี
มีความปลอดภัย
ครับ
นะครับ มีความครบสมบูรณ์เนี่ยครับ เราก็ไม่อยากเปลี่ยนรถคันไหน
ใช่
นะครับ เรา
ถ้าไม่งั้นก็จะย้ายกันไปเรื่อยๆนะฮะอาจารย์มันก็ไม่สำเร็จอยู่ดี
คิดดูครับเราไปเชียงใหม่เราเปลี่ยนรถประมาณสิบคันนะครับ
<laughs> มันก็ไม่ถึงสักทีนะฮะ
ถ้าเปลี่ยนโดยมีคนมาจอดให้เราเปลี่ยนคันใหม่มันก็โอเคนะคุณสำราญ
ครับ
แต่เราขับคันที่หนึ่งไปนะครับ ถึงอยุธยาเนี่ยนะครับ เราก็อยากเปลี่ยนคันใหม่ ก็ต้องไป
หา
search หารถที่อยุธยาอีก เปลี่ยนทุกจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับ
อื ม
เสียเวลาชีวิต ผมเชื่อว่าเวลาชีวิตเพราะเวลาคนเราเนี่ยมันไม่ได้ยาวนะครับ
ครับ อืม
แล้วคนที่รอคอยความสำเร็จเนี่ยครับเขาก็รอคอยอย่างนั้นแหละครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราควรจะพึงพอใจ นะครับ
อืม
ใครที่ทำอยู่บริษัทไหนแล้วเนี่ยพอใจบริษัทท่านเถอะ
ครับ
แล้วท่านก็สร้างความเชื่อแบบนี้ว่าเป็นบริษัทซึ่งดีที่สุดแล้ว
อืม
แล้วยึดมั่นถือมั่นกับตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วช่วยบริษัทเขาแก้ปัญหาไป เกิดปัญหาอุปสรรคอะไรก็ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ไป
ครับ
คุณทำขายตรงตัวไหนคุณก็ประสบความสำเร็จได้
เมื่อในฐานะที่เราก็เป็นเสมือนหนึ่งหุ้นส่วนอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ นะครับ
นะฮะ
ไม่ใช่ว่าต้องบอกองค์กรต้องให้อะไรกับฉัน นะในมุมกลับคือฉันจะให้อะไรกับองค์กรแล้วถึงเวลาแล้วยัง
อื
นะครับ
ม
คุณต้องเชื่อว่าองค์กรแห่งนี้เนี่ยเป็นยานพาหนะซึ่งดีที่สุด
ครับ
ที่จะนำคุณและทีมงานเนี่ยทะยานไปสู่ความสำเร็จ
ครับ
เมื่อคุณมีความเชื่อแบบนี้นะคุณจะมีความหนักแน่นมากขึ้น
ครับ
มีความมั่นคงในจิตใจมากขึ้นนะครับ
อืม
และสามารถจะผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆทั้งหมดเนี่ยได้หมดเลย
ครับอาจารย์ครับสามข้อแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วข้อสุดท้ายนะครับอาจารย์ครับเราต้องเชื่อเรื่องอะไรฮะ
ข้อสุดท้ายเนี่ยเราต้องเชื่อในทีม นะครับ งานเครือข่ายเนี่ยเป็นงานซึ่งทำคนเดียวไม่ได้เพราะชื่อมันคืองานเครือข่าย
ครับ อืม
ต้องทำกับคนเนี่ยหมู่มากนะครับ ต้องทำงานกับทีมงานนะครับ ถ้าคุณสำราญไม่เชื่อว่าทีมงานเป็นคนเก่ง คุณสำราญไม่เชื่อว่าทีมงานเขาเนี่ยมีความสามารถ
ครับ
นะครับ คุณสำราญก็ ไม่ทุ่มเทกับเขา
ไม่ส่งเสริม
ไม่ส่งเสริมเขานะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะองค์กรมันจะไปรอดไหม
อืม
เพราะเราไม่เชื่อใครเลยในองค์กร <laughs> นะครับ หรือเราเชื่อกับคนไม่กี่คนเชื่อไหมครับว่าคนทุกคนที่เข้ามาในองค์กรของเราเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ป้าแม้นยายมีลุงมานะครับ
ครับ
ลุงแก้วใครก็ตามแต่นะครับ ที่เรารู้ว่าเขาไม่มีความสามารถนะครับ แต่เขามีความสุขได้ไหมครับ ในองค์กร
ได้
เพราะเรามีความเชื่อว่าทีมงานเราสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ
อืม
ความสำเร็จเนี่ยอาจจะพูดถึงว่าเป็นเงินเป็นเป็นหลายๆล้านนะครับ
ครับ
แต่ความสำเร็จรายวันล่ะครับ คือความสุขเนี่ยเขาสามารถเจอได้ในทีมเราไหม
อืม
ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จในทีมงานงานเราได้ไหม
อืม
เราเชื่อไหมว่าทีมงานเราสามารถประสบความสำเร็จได้ เมื่อเราเชื่อว่าทีมงานเราสามารถประสบความสำเร็จได้
อืม
เราจะโฟกัสเขา
ครับโอ้อาจารย์พูดถึงตรงนี้ผมทำให้ผมรู้สึกว่าเอ่อตอนที่เราลงไปทำงานภาคสนามเนี่ยทีมงานบางคนนะฮะก็บอกว่าพี่ผมจะสำเร็จได้เหรอพี่หนูจะสำเร็จได้เหรอนะครับแค่คำพูดเดียวนะฮะอาจารย์ครับผมก็ฟูขึ้นมาเลยนะ ก็ถ้าคิดว่าน้องไม่สำเร็จแล้วพี่จะมาหาน้องทำไม
เพราะเราเชื่อ
ครับ
ว่าเขาเนี่ย
สำเร็จได้
สำเร็จได้
ครับ
งั้นสีหน้าแววตาท่าทางเราเนี่ยคือโฟกัสที่เขาจนเขารู้สึกว่าเขาเป็นไงสำคัญไหม
สำคัญขึ้นมาแล้วเขาก็มั่นใจฮะอาจารย์
อ่าเหมือนลูกเราอะ เราเลี้ยงลูกเรามาลูกแท้ๆนะครับ
ครับ
และเราก็ไม่เชื่อว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนเก่ง
อืม
เราไม่เชื่อเขาว่าว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสามารถ
ครับ
เราไม่เชื่อว่าเขาจะเป็นคนดี นะครับ
อืม
คิดว่าลูกเนี่ยสามารถซึมซับรับรู้ความรู้สึกนี้ได้ไหมครับ
ได้ฮะอาจารย์
อ่า เราก็ไม่ส่งเสริมเขา
อืม
เรียนไปทำไมในเมื่อมันเป็นคนไม่เก่ง นะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะหรอกไอเรามันคนไม่ดี
ครับ อืม
เด็กคนนี้จะเติบโตมาด้วยความรู้สึกแบบไหนครับ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจแย่มากเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยโอ้ยลูกเป็นคนเก่งลูกเป็นคนดีลูกสามารถมากเลย
อืม
ลูกเป็นคนดีของสังคมนะลูกเป็นคนดีของพ่อแม่นะกอดเขาดูแลเขาไปอย่างดีเด็กสัมผัสได้
ครับ
เขาเกิดความภาคภูมิใจ เพราะความเชื่อของเราไงทำให้เขาภูมิใจเพราะความเชื่อของเราไงทำให้เขามีพลัง
อืม
เพราะความเชื่อของเราไงครับทำให้เขาเนี่ยอยากประสบความสำเร็จ
อืม โอ้โหเราเป็นตัวตั้งจริงๆนะฮะ
เราเป็นตัวตั้งอยู่ที่เราเองเลยเราต้องเชื่อว่าทีมงานเราทุกคนเนี่ยเขาสามารถประสบความสำเร็จได้เขาเก่งมากพอ
ตัดสินใครไม่ได้เลย
ไม่ควรตัดสินใครเลยทุกคนในองค์กรจะมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับของคุณเองเนี่ย
ครับ
คุณต้องเชื่อว่าคนทุกคนเป็นคนดี คุณต้องเชื่อว่าคนทุกคนมีความสามารถคุณต้องเชื่อว่าคนทุกคนสามารถจะมีความสุขได้
ครับ
เมื่อคุณเชื่อแบบนี้องค์กรคุณจะมีแต่ขยายขยายขยาย
อืม
แล้วคนเหมือนกันก็จะดึงดูดกัน
ครับ
จะมีคนศรัทธาคุณและทำเหมือนคุณคือเชื่อต่อๆไป
อืม
ในสี่ความเชื่อนี่สำคัญมากนะครับคุณสำราญไม่เกี่ยวกับความรู้เห็นไหมฮะ
ครับสุดสุดสุดยอดเลยครับอาจารย์ครับเพราะว่าเอ่อตั้งแต่ตั้งแต่ดูมาเรื่องของที่อาจารย์ไล่มาตั้งแต่เรื่องของความเชื่อเรื่องตัวเอง
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของอาชีพนะครับเรื่องของบริษัทและสุดท้ายคือเรื่องของทีมนะฮะแหมก็เป็นเรียกว่าเอ่อเพิ่มเติมตรงนี้สักนิดนึงครับอาจารย์ครับถ้าแสดงว่าถ้าสมมติว่าผมไล่ไปทั้งหมดเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือข้อหนึ่งจริงไหมครับอาจารย์ครับ
ข้อหนึ่ง เมื่อคุณเริ่มเชื่อข้อหนึ่ง
อืม ตัวเอง
โลกนี้ก็เปลี่ยน
อืม
เพราะว่าวิธีการคิดคุณก็จะเปลี่ยน
วิธีการมองก็เปลี่ยน
เมื่อคุณเชื่อว่าคนที่ไม่เก่งอย่างคุณสามารถจะทำได้ งั้นคนที่ไม่เก่งบนโลกใบนี้ก็สามารถจะเก่งได้
ครับ
คุณก็จะเริ่มเชื่อคนอื่นๆ คุณเริ่มจะเชื่อและคุณจะเห็นภาพเนี่ยสวยงามหมดเลย
อืม ครับ
ถ้าเราเชื่อว่าเราทำไม่ได้เหมือนเราใส่แว่นดำทุกอย่างจะสีดำและเป็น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 ขมุกขมัวหมดเลย
อืม
แต่เมื่อเราเชื่อว่าเรา เราทำได้นะ
ครับ
โลกจะสดใสคุณใส่แว่นสีที่คุณชอบเลยแล้วคุณจะเห็นโลกเป็นสีนั้นเลย
อืมงั้นผมอยากให้อาจารย์ฝากสักนิดก่อนครับก่อนที่เราจะเอ่อเอ่อเรียกว่าหมดเวลาตรงนี้ไปนะครับอาจารย์ครับเอ่อแบบฝึกหัดครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ก่อนเอ่อตรงนี้เนี่ยทำยังไงให้เรามีสามารถมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองตรงนี้ขึ้นมาได้บ้างครับอาจารย์
ดีครับเริ่ม
ที่ต้องทำทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยอาจารย์ครับ
เริ่มต้นจากตัวเองก่อนเลย
ครับ
นะครับเราเองจะต้องฝึกจินตนาการ เพราะว่ามันคงไม่สามารถเห็นด้วยตาเนื้อ เพราะถ้าคุณลืมตาตาเนื้อคุณจะเห็นทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมซึ่งคุณอาจจะไม่พอใจรถก็คันเดิมบ้านก็เหมือนเดิมทุกอย่างก็เหมือนเดิมคุณต้องหลับตาลง
ครับ เซ็ง
<laughs> คุณอาจจะไม่มีกำลังใจคุณต้องหลับตาลงแล้วก็จินตนาการภาพตัวตนคนใหม่ของคุณ ขึ้นมาในจินตนาการว่าคุณเป็นคนเก่งคุณมีความสามารถนะ
อืม
คุณคิดทุกเช้าเที่ยงเย็นคิดเช้าเที่ยงเย็นคิดเช้าเที่ยงเย็นคิดซ้ำๆจน
สามเวลาก่อนอาหารนะครับอาจารย์
คุณจนจนคุณชักเชื่อนะ ว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่ง
อืม
แล้วคุณก็พัฒนาความคิดเนี่ยซ้ำๆต่อเนื่อง คุณคิดอย่างนี้เลยยังไงก็คุ้ม คุ้มกับคิด เพราะเป็นการคิดเพื่อตัวเอง
ไม่ต้องใช้เงินด้วยเนาะ
ไม่ต้องใช้เงินเลย คุณคิดว่าคุณทำได้ คุณคิดว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถ คุณเรียนรู้อะไรก็ได้
ครับ
นะครับ คุณมีความสามารถพิเศษ
ครับ
นะครับ คุณอยากทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จ คุณไม่เคยล้มเหลว ที่ผ่านมามันคืออดีตมันผ่านไปแล้ว
อืม
นับจากวันนี้ไปเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
ฉันจะประสบความสำเร็จ ฉันต้องสำเร็จ ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันเป็นเศรษฐี ฉันทำได้เกินกว่าที่ฉันคิดมากมาย ฉันเป็นสุดยอดเลยฉันเป็นคนพิเศษเลย
ควร ควรบอกคนอื่นไหมครับอาจารย์
บอกคนอื่นเลยฮะ
แล้วถ้าเกิดเขามานั่งสะกิดบอกแกเลยจะทำได้ทำยังไงครับ
เราไม่ต้องกังวลใจเลยครับเพราะอะไรครับ
ครับ
เพราะนั่นคือความคิดเขา ใครคิดแบบไหนก็ได้
อืม
แต่เราต้องคิดว่าเราทำได้
เราทำได้เราสามารถ
คุณสำราญนึกภาพดูนะ คนทั้งหมดในโลกใบนี้เนี่ย มาถึงชี้หน้าคุณบอกว่า คุณเป็นคนเก่ง คุณทำได้ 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 แต่ใจเราคิดว่าฉันทำไม่ได้เนี่ย คุณคิดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตไหมฮะ
โอ้ก็ไม่อยู่ดีนะอาจารย์
ไม่อยู่ดีนะครับ ต่อให้คนทั้งโลกใบนี้มาชี้หน้าคุณว่าคุณทำไม่ได้ คุณทำไม่ได้ คุณทำไม่ได้ แต่เราคนเดียวคิดในใจว่าฉันนี่แหละทำได้
อืม
คุณเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้นะครับ
อื้อหือ แสดงว่าสิ่งที่เราต้องทำทุกวันนี่คือตอกย้ำนะครับตัวเองสร้างตัวตนคนใหม่ขึ้นมาในจินตนาการนะครับอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ
โอ้
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใครก็ช่วยคุณไม่ได้ คุณต้องสร้างคุณเองขึ้นมา และตรงนี้มันเหนือกว่าความรู้ เหนือกว่าทักษะนะครับ ทักษะคุณจะไปทำงานคุณจะเกิดทักษะ
ครับ
นะครับ เมื่อคุณไม่ยอมแพ้นะครับ ความรู้เมื่อคุณอยากจะทำแล้วคุณคิดว่าคุณทำได้นะ คุณจะไปขวนขวายความรู้ คุณอยากรู้เรื่องนั้น คุณอยากรู้เรื่องนี้ ความรู้มันตามมาทีหลัง แต่คุณต้องเริ่มต้นเชื่อก่อนว่าคุณทำได้
ครับ
อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จ
ครับ โอ้
นะครับ
สุดยอดมากๆเลยครับอาจารย์ครับมันมากเลยครับหัวข้อนี้นะครับแล้วมีโอกาสนะครับเราก็อาจจะนะครับได้มาขยายความนะครับแล้วก็เอาเวิร์กช็อปนะครับที่อาจารย์ได้แนะนำไปนะครับมานั่งแชร์ประสบการณ์ความรู้ตรงนี้กันอีกนะครับและในส่วนของวันนี้นะครับรายการขายตรงสีขาวของเรานะครับเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของนะครับความเชื่อนะครับเชื่อที่หนึ่งนะครับก็คือเชื่อเรื่องของตัวเองนะครับเชื่อที่สองก็คือเรื่องเชื่อเรื่องของอาชีพ
ครับ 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 ครับ
นะครับเชื่อที่สามก็คือเชื่อของเรื่องของบริษัทและสุดท้ายนะครับก็เลยเรื่องของทีมนะครับวันนี้นะครับท่านอาจารย์ดรกัมปนาทบุราศรีนะครับได้ได้ให้ความรู้ที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ไว้ที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับและสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ความรู้มากมายเลยนะครับในเรื่องของความเชื่อที่จะต้องสร้างขึ้นมานะครับให้กับอาชีพของเรานะครับซึ่งสิ่งที่ท่านอาจารย์นะครับได้ฝากไว้ก็คือเรื่องที่หนึ่งครับความเชื่อเรื่องของตัวเองนะครับว่าทำยังไงนะครับเราเองเราเป็นคนที่ทำได้นะครับเราเป็นคนที่เก่งนะครับตอกย้ำตัวเองในทุกๆวันนะครับซึ่งท่านอาจารย์นะครับก็ได้ให้การบ้านเอาไว้แล้วด้วยนะครับสำหรับวันนี้ให้พวกเรานะครับกลับไปตอกย้ำตัวเองเยอะๆนะครับบ่อยๆสามเวลาหลังอาหารนะครับท่านผู้ชมครับอันที่สองก็คือความเชื่อในเรื่องของอาชีพนะครับว่าอาชีพนี้ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้รวยได้นะครับและส่วนที่สามก็คือเรื่องของบริษัทนะครับที่เราดำเนินธุรกิจอยู่นะครับว่าเป็นบริษัทที่นะครับดีแล้วสุดยอดแล้วนะครับแล้วก็ร่วมกันนะครับเดินทางแล้วก็แก้ปัญหาไปพร้อมๆกันนะฮะข้อที่สี่ก็คือเรื่องของทีม
ครับ
นะครับถ้าสมมติว่าเราสามารถนะครับที่จะเชื่อว่าทีมสามารถประสบความสำเร็จได้ เราก็จะส่งเสริมนะครับแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมาพร้อมๆกันกับเราด้วยนะครับและในวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ดรกำนาจบุราศรีมากๆเลยครับที่ได้เข้ามานะครับให้ความรู้กับพวกเรานะครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ครับ
และในวันนี้นะครับรายการขายตรงสีขาวนะครับก็หมดเวลาลงแล้วพบกันนะครับครั้งหน้าได้วันเวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ